สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชม World Class Replay กันนะครับ วันนี้ผมเอารถ Striffang หนึ่งศูนย์สาม บี มาให้ได้ชมกันนะ เพราะว่าคันนี้ก็ไม่ค่อยได้เอามาลงเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาชมคันนี้กันนะ ซึ่งอยู่ในแมปแดนจักรวรรดิอะไรสักอย่าง <laughs> เขตแดน เขตแดนจักรวรรดินะ ผู้เล่นก็ชื่อว่า Revolution นะครับ Revolution นะก็เป็น World Class Replay นะอยู่ในห้อง tier แปด เก้า สิบ มีจอนกันข้างละ สาม คันเลยทีเดียวนะแล้วก็ Revolution เกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ก็ขึ้นมาตั้งปืนรอมาแคมป์ตรงอยู่ตรงณจุดนี้นะครับ ในมุมมองตรงนี้ไม่ค่อยได้เห็นใน replay สักเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่แบบไปบูบูกันหน่อยอะไรประมาณนั้นนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าผู้เล่นที่เล่นกันมานานๆก็จะรู้กันอยู่แล้วว่ามุมนี้มันแบบเป็นมุมที่แบบเนี่ยฮะ ที ดี มายืนมาตั้งปืนรออยู่ตรงนี้นัดแรกแล้วก็นัดที่สองนี่ก็ไฟยังไม่ติดด้วยนะครับไฟยังไม่ติดด้วยก็ชิลครับอย่างนี้ชิลฮะสบายสบายนัดนัดหนึ่งนี่สามสี่ร้อยนะฮะสามสี่ร้อยซัดเมื่อกี้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ซัดเข้าไปสองเม็ดนะแล้วก็ ที ห้าเจ็ด Heavy อีกหนึ่งนัดนะโอ้ชิลครับพรางดีฮะพรางดีมองดีเอาตะข่ายเอากล้องสองตามานี่สบายครับอีกอันหนึ่งไม่พ้นไม่พ้นโดดเร็วแน่นอนนะถ้าสายสติฟฟังสายแคมป์แบบนี้นะต้องไม่พลาดอุปกรณ์สามอย่างเซตแบบนี้แล้วก็นี่ฮะ ที ห้าเจ็ด Heavy ครับอีกนัดหนึ่งแล้วก็ไฟไม่ติดอืมห้าเจ็ด Heavy ยังแบบงงๆใครยิงวะ <laughs> อยู่ตรงไหนก็รู้อยู่แล้วนะว่าอยู่ตรงนี้แต่ว่ายิงเข้ามาก็ก็ยิงเข้ายากเหมือนกันสำหรับคันนี้เพราะว่าทำมุมเกราะดีมากนะดีมากซ้ำยังมีตะแกรงหน้ากันลูก เอช อี ให้อีกต่างหากนะครับพรางก็ดีนะน่าเล่นน่าเล่นมากมากๆเลยทีเดียวนะติดตรงที่ว่ามัน มัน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 เน้น defense เยอะไปหน่อยนะครับการบุกอะไรเงี้ยมันก็จะทำได้ลำบากนะ ยิงไป สี่ห้า นัดนะครับได้มา สองพัน และ damage เนี่ย ชิวๆเรื่อยๆครับตอนนี้สกอร์ยังดูแบบ สูสีกันอยู่นะสามต่อสี่ เล่น ที ดี ลักษณะนี้ก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรครับ เล่นไปแชทไปยังได้ <laughs> ชิลมากๆรออย่างเดียวครับ หาที่แคมป์ได้นี่ก็ ยืนยิงชิวๆไปครับ นัดหนึ่งก็ สามสี่ร้อย แต่ก็โหลดเร็วอยู่นะ โหลดเร็วแล้วก็แม่นแม่นมากๆด้วยครับโหลดเร็วแล้วแม่นนะอาศัยพลางดีโหลดเร็วแม่นๆนะครับ อ่ะมาอีกคันนึงครับ Leopard พี ดี เอ ซัดหัวแท็กเข้าไปครับ ไฟติดครับเอาแต่เขาก็ยิงไม่เข้าครับบอกแล้วว่าคันนี้ยิงยากนะถ้าอยู่ใน ถ้าอยู่ในมุมสูงๆนี่ยิงยากมากนะครับ เพราะว่ามันทำมุมเกราะดีนะ เพนก่อนครับ Revolution ครับ เพราะว่าไฟติดนะก็ย้ายซะก่อนนะเพราะว่า มีจอนกันถึง ข้างละสามเลยนะ จอนหนักๆเลยนะ จอน tier เก้า สองคันนะครับแล้วก็จอน tier แปดอีกคันหนึ่ง จอน tier เก้าของเขาก็เป็น เอ็ม ห้าสิบสาม ทับ เอ็ม ห้าสิบห้า นะ ก็แรงอยู่นะครับแล้วก็ อีกคันหนึ่ง tier แปด จี ดับเบิลยู Tiger P นะครับ Revolution มาย้ายมาเล่น def ฐานตรงนี้นะครับอ้าวมาแล้วคันนี้ครับ รอเลี้ยนสี่สิบทีครับโดนไปนัดแรกไฟยังไม่ติดแล้วก็ เรียบร้อยครับ สองนัด กลับลงรถนะฮะ กลับลงรถไปโดยที่ยังไม่เห็นตัวเลยนะครับ ระยะก็ไม่ได้ไกลเลยนะใกล้ๆแค่นี้เอง ร้อยเมตรได้ไหมน่าจะประมาณนั้นนะครับไฟไม่ติดนะพลังดีมากนะครับพลังดีจริงๆยังเหลืออีกคันหนึ่งครับแบทแชทยี่สิบห้าทีจาก Last Spot นะครับตอนนี้โดนนำฮะคะแนนโดนทิ้งไปสิบเอ็ดต่อเจ็ด เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะฮะ มาจอดอยู่หลังพุ่มแบบนี้นะฮะแล้วก็ยืน ยิงชิวๆครับ สามพันสองร้อย แล้ว damage น่าเล่นดีน่าเล่นดีนะครับสำหรับคันนี้ มาช่วยเพื่อน def ในในในนี้นะแต่ว่าตอนนี้ทีมแย่อยู่นะครับ เหลือ Revolution เหลือปืนคู่คันหนึ่งนะแล้วก็อีกสองคันเป็นจอนเท่านั้นนะครับด้านหลังครับมีกริลสิบห้าวิ่งโอ้โหมาอย่างเร็วเลยนะแล้วก็มี ซุปคอนครับอีกคันหนึ่ง ด้านหลังมันก็เพียบเหมือนกันนะมาอีกแล้วซุปคอนอีกคันหนึ่งครับ อ๋อคอนเคอร์เลอร์อันนี้ซุปคอนนะแล้วก็มีคอนเคอร์เลอร์นะ แบทแชทครับหนึ่งนัดเข้าไปครับ ไฟติดไหม ไฟติดแล้วฮะไฟติดแล้วครับ Revolution เอาไงดีครับ บลายไปหนึ่งนัดครับ โอ้โหจอลงโอ้โหจอลงครับแล้วก็โดนซุปคอนเข้ามาอีกสามร้อยกว่านะจอลงไปสี่ร้อยนะฮะ โอ้จอลงซ้ำอีกสองอีกสองจึก แบทแชทครับ เรียบร้อยครับเก็บแบทแชทไปแล้วบล็อกแบทแชทได้ตอนนี้กลายเป็นว่าเมื่อกี้นะหนึ่งต่อเจ็ดไปแล้วครับ หนึ่งต่อเจ็ดไปแล้วครับ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่ครับโอ้โหตอนนี้หนักๆครับคนเดียวครับเพราะว่าปืนคู่ไปทั้งไปสักพักแล้วนะฮะ เหลือเป็นหนึ่งต่อหกแล้วตอนนี้ เปลี่ยนโหมดแล้วออกมาครับโอ้โดน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ยิงเข้ามาที่ track นะขาดครับซ้ำโดนซ้ำอีกทีนึงแต่ก็ยังไม่เสียเลือดนะ รอซ่อมครับซ่อมนานนะ ไม่ใช่สายซ่อมเอ้า Conqueror เดินขึ้นมาให้ยิงนะ สบายครับอย่างนี้ มาอีกทีนึง Conqueror พยายามจะอ้อมนะแต่คันนี้นี่โหลดเร็วโหลดเร็วบอกเลยแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บ Conqueror ไปครับ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ครับ ปรีเข้ามาครับเมื่อกี้โดนซุปคอนใช้ลูก เอช อี แล้วเก็บ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ไปครับเก็บทีละคันครับ ซุปคอนยังใช้ลูก เอช อี แล้วก็โดนเก็บไปครับโอ้โหตรงนี้ไวมากครับสาม kill ครับ triple kill ตรงนี้เลยฮะ kill กระโดดขึ้นไปหก kill แล้วตอนนี้ จากหนึ่งต่อเจ็ดตอนนี้เหลือหนึ่งต่อสามจอล้วนๆสามคัน โอ้โห บอกแล้วว่าคันนี้ยิงยากนะยิงยาก แล้วเขาน่าจะยิงกันไม่ไม่รู้ยิงกันเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะยิงเข้ามาก็ สร้างความเสียหายแต่ไม่เสียเลือดเลยนะครับ สะบักสะบอมเหมือนกันนะสำหรับ Revolution นะตอนนี้เลือดเหลืออยู่เจ็ดร้อยสิบนะครับ ตอนนี้ Revolution เริ่มย้ายเพื่อที่จะ ไปเก็บจอนหรือเปล่า จะลุยเลยหรือเปล่าหนึ่งต่อสามหรือว่าจะรอนะฮะเพราะว่า ข้างนู้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะดันขึ้นมาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าข้างเขามีจำนวนเยอะกว่านะ สามคันแล้วจอนสามคันนี้ลุมนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ จอนนี้ก็จะเป็น เอ็ม ห้าสิบสาม ทับ เอ็ม ห้าสิบห้า นี่ป้อมก็หมุนได้ด้วยไม่ช้าด้วยคล่องตัวพอสมควรนะตอนนี้ Revolution จอดครับแล้วก็ใช้กล้องสองตาส่องดูนะดักว่าจอนจะวิ่งมาณจุดจุดนี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ได้ไปหก kill แล้วด้วยนะครับแล้วก็ damage ห้าพันหกร้อย เลยนะ damage ก็ไม่น้อยนะครับแต่ตัวเองก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันนะฮะ หนึ่งต่อเจ็ดไปนะเกมนี้ จะจบสวยหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ย้ายครับ ดูลักษณะเนี่ย Revolution น่าจะเดาประมาณว่า ข้างนู้นต้องบุกนะข้างนู้นต้องบุกเขาก็มา def ครับเราก็ไม่ดันนะ def ดีกว่านะครับคันนี้ถนัด def อยู่แล้วนะถนัดป้องกันอยู่แล้วสายป้องกันครับ จอดหลังพุ่มแล้วก็ใช้กล้องสองตากับ ตะข่ายพรางนี้ก็ โหดสุดแล้วนะครับโหดสุดๆอ่ะกลับมาที่เดิมครับเปลี่ยนโหมดนิดนึง ถอยครับถอยมาดูนะ ให้กล้องสองตาทำงานครับ กล้องสองตาทำงานกับพระคุมทำงานพร้อมกันนะ รอครับ เวลาเหลือเฟือฮะห้านาทีครึ่ง หนึ่งต่อสาม ที่เก็บหมดนี่เก้าคิวเลยนะถ้าเก็บหมดนะ ก็ยากอยู่นะถ้าถ้าข้างนู้นบุกขึ้นมาเนี่ยข้างนู้นน่ะยากอยู่นะ เพราะว่าข้างนู้นนี่จอนสามคันมองกันไม่ได้เรื่องนะบอกกันได้เลยว่าไม่ได้เรื่องนะ สู้คันนี้ไม่ได้แต่ว่าคันนี้ตอนนี้นะ Revolution ที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็มองแค่ทิศเดียวนะแล้วก็มองไม่เต็มไม่เต็มทิศด้วยนะครับ คือถ้าเข้ามาทางด้านขวามือเนี่ยมาจากลายหนึ่งเนี่ยมาจากลาย K อย่างเงี้ย ก็มองไม่เห็นนะครับมาจ้าเอ๋ก็คือข้างหน้าเลยนะครับ ด้านซ้ายก็มองน่าจะไม่ถึงสักเท่าไหร่เพราะว่า ติดพุ่มเยอะเหมือนกันนะครับ Revolution ย้ายครับอ่า ตำแหน่งนี้น่าจะ work กว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเจอครับด้านหลังครับมาแล้วครับ เอ็ม ห้าสิบสาม ทับ เอ็ม ห้าสิบห้า ครับ ไฟติดไหมไฟไม่ติดด้วยนะครับเปลี่ยนโหมดครับแล้วก็ ยังไงเอ่ยยังไงเอาเอาด้านหลังก็มาอีกแล้วเอาตรงนี้ก่อนครับ มาเข้าหน้าเข้าหลังเลยครับ แล้วไม่ย้ายด้วยรอเก็บคันนี้ครับแล้วก็นั่นแหละฮะเก็บไปแล้วก็โดนครับโดนมาสองร้อยแปดสิบสองฮะ แต่ก็เก็บไปได้คันหนึ่งครับ เหลืออีกสองนะฮะตรงนี้เห็นเห็นเนี่ยหนึ่งคันนะฮะเปลี่ยนโหมดแล้วก็บลายไหมเอ่ย ผมไม่บลายครับเอาโดนด้วยนะฮะ คมกริบครับเห็นหัวปริมๆนิดเดียวเท่านั้นนะฮะซัดเข้าไปเมื่อกี้ โดนด้วยเกือบตายนะ เอ็ม ห้าสิบสาม เอ็ม ห้าสิบห้า นะแต่คันนึงยังไม่เห็นนะสำหรับ จี ดับเบิลยู Tiger P นะเพราะว่าคันนั้นนี่ช้านะช้ากว่านะครับ น่าจะเจอที่หลังแต่ก็คันนั้นก็หนักเหมือนกันนะ ถึงจะเป็น tier แปดแต่ก็หนักเหมือนกันตอนนี้เลือดเหลืออยู่แค่สี่ร้อยยี่สิบแปดเท่านั้นนะ ตามครับ Revolution ตามครับ เปลี่ยนโหมดก่อนเลยฮะ ก่อนออกครับกลัวเขาจะดักหรือเปล่า เอาเจอจริงๆด้วยเอาอยู่ตรงนี้ดักจริงๆด้วยแล้วเรียบร้อยครับแม่ คิดถูกนะคิดถูก แปะครับโอ้โหแปะแปะแบบ ไม่ให้ยิงฮะ ไม่ให้ยิงครับออกแล้วครับ คันสุดท้ายครับหนึ่งหนึ่งครับ สบายครับอย่างนี้ Revolution บอกสบายครับ หนึ่งต่อเจ็ด หนึ่งต่อหกก็ผ่านมาแล้วนะฮะเหลือแค่หนึ่งหนึ่งนี้สบายเลือดเหลืออยู่สี่ร้อย น่าจะเอาอยู่นะน่าจะเอาอยู่ ตอนนี้มี ให้คิดได้อยู่สองอย่างคือ ไป cap ที่ฐานครับกับ ไปล่านะครับแต่ไป cap น่าจะน่าจะ work สุดนะครับเพราะว่าเวลาเหลืออยู่สองนาทีครึ่งนะครับ cap แล้วก็ให้เข้ามา เอ้าเจอครับเอ้าตะแคงโอ้โหเอ้าโดนด้วย โดนด้วยนะโอ้โหตะแคงยังมีฤทธิ์นะแหมพอดีเลยแต่ก็โอเคครับ ยังรอดอยู่นะก็เรียบร้อยครับเก็บไปเก้า kill เลยทีเดียวนะฮะคนเดียวครับหนึ่งต่อเจ็ดนะฮะ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับคนนี้นะ Revolution ไนน์ นะครับ อ่า เอ็มแตกครับได้เอ Tanker นะครับได้เหรียญมาเพียบเลยนะโอ้โหเหรียญนี่เบียดกันนะตั้งแต่ Leslie Water นะครับ Kolobanov Dumitru นะ Steel Wall นะ Tanker Sniper High Caliber แล้วก็ Top Gun นะครับ โอ้โหดูรายชื่อนะยิงเป็นว่าเล่นนะยิง damage อาจจะแบบไม่ได้แรงจัดนะแต่ว่าคมนะคมจริงๆแล้วก็โหลดเร็วด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะยิงไปเยอะมากๆนะครับ ยิงไปทั้งหมด หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก damage นะครับเก้า kill นะครับค่าประสบการณ์ดิบๆนี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับโอ้โห เหรียญเพียบได้เงินมา เจ็ดหมื่นหกพัน นะค่าประสบการณ์ รวมโบนัสก็ สองหมื่น นะครับแล้วก็พันธบัตรอีกเจ็ดใบนะครับก็ได้ค่าประสบการณ์ดิบๆเนี่ยเยอะพอสมควรนะ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ยิงไปทั้งหมดยี่สิบห้านัดเข้าเป้ายี่สิบห้านัดเลยนะเจาะเกราะไม่เข้าแค่ นัดเดียวนะครับเจาะเกราะไม่เข้านัดเดียวก็คือเจาะเกราะเข้าไปยี่สิบสี่นัดนะครับ damage รวม หกพันเก้าร้อย ครับแล้วก็ยิงนอกระยะสามร้อยเมตร ยิงจากระยะสามร้อยเมตรมากกว่าสามร้อยเมตรเนี่ย สามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับบล็อกไปถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เลยนะไม่มี assist นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมนะฮะค่าซ่อม หนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ากระสุน สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น นะฮะก็ เหลือเงินมาใช้ แปดพันสี่ร้อย นะครับยังเหลือเงินมาใช้อยู่นะเออเป็น tier สิบที่ ก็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 น่าเหลือนะเพราะว่ายิงไปเยอะนะยิงไปเยอะทำคะแนนได้ดีมากแล้วก็เป็นเกมที่มันดีเหมือนกันนะนานๆจะเจอแบบนี้หนึ่งต่อเจ็ดแล้วก็แบบ ไปเจอคันสุดท้ายนี่ตะแคงอยู่ด้วยนะแล้วเขาก็ยิงได้ด้วย แม่ดีไม่ตายเอานะถ้าถ้าถ้ายิงเข้ามาแล้วไฟไหม้ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ ก็มันๆดีสำหรับคนคนนี้นะ Revolutionize นะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ